วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร
อ๋อ หูย สุดยอดมะขามเลยครับผมโอ้เนี่ยครับผม ฝักยักษ์เลยนะเนี่ยนะโอ้โหยาว โอ้โหเนี่ยเกือบฟุตเลยมั้งครับเนี่ยมะขามนะ ยาวจนสุดขวดโหลนะครับผมนะโอ้โหมะขามหวานครับผม นะ โอ้โหสุดยอดแห่งมะขามเลยนะเนี่ย
มันมีข้อหนึ่งตัว
มาสัก ครับ
อยู่ร่วมกับชนพาล100 ปี สู้อยู่ก็ปราชญ์และบัณฑิตเพียงชั่วโมงเดียวไม่ได้ เนี่ยเจ้ามาอยู่กับหลวง
ครับวันนี้พี่ทิดก็ มาใส่บาตรกับหลวงตานะครับผม <laughs> มาทำบุญกับหลวงตาหนาวหลวงตาเนาะ 2-3 มื้อมันอยากหนาว
นะ
2-3 มื้อมันนี่อยากหนาวแห้งอะนะ
สองสามมื้อ
ครับมันหนาวแห้งอะนะมันเริ่มเย็นอะนะ
เออ
ก้อนหนานี่ก็บ่เท่าไรอยู่ ว่าหันยังมีฝนตกอยู่หะนะ แม่น หลวงตายังบ่ได้สันเข่าแม่นบ่
ฉันอิ่มแล้ว
เอ้า บ่ทัน
ฉันเมื่อกี้นี่อิ่มเมื่อกี้
อ๋อมาบ่ทันนะครับเอาบ่เป็นหยังครับผมบ่เป็นหยัง
ก็บอกไปยัง
สันข้าวต้มเอาไว้สันตอนเที่ยงก็ได้ครับผม
ข้าวต้มก็ต้มไว้แต่ใส่เลย
ครับเอา
เป็น
สันเที่ยง
มานั่งใกล้ๆพี่ห้วย มันบอกไกลหลายมันบ่ได้ยินตัว้
<laughs> โอ ครับผม
บอกให้ดีว่า ผู้ท่านอยากได้บุญได้แม่นบ่ล่ะ
แมนแมนแมน
ใส่บาตรก็อยากได้บุญท่านบริจาคมาจังลูกมาท่านนี่ให้หลวงตานี่ก็อยากได้บุญได้แม่นบ่
ครับ ครับแมนแมนครับผม
คันเฮาบ่มีบุญแล้วเสียบุญไปใส่ไปปาดให้เขา
ครับแมน
บอกเนี่ยแล้วบอกว่าบอกได้เขาก็บ่สนใจหรอกบ่สนใจ
ครับ อืม
คนมันบุญเกิดมันบ่มีมันบวชโดยจนใจและบวชโดยจำใจ
ครับอืม
ขนาดเมียมันนอนน้ำใจแท้เขายังไล่หนี
<laughs> ครับครับ
แต่ขอโทษ
ครับ ครับ
ตัวอยู่ใสตัวอยู่ใส
ผมเป็นคนนครพนมครับ
เต้
ครับผม ผมมีช่อง YouTube เฮ็ดเกี่ยวกับทายเรื่องเล่าของวัดของหยังสินะ
โอ้
วัดร้างที่ไม่มีพระจำพรรษาหรือวัดไหนที่น่าสนใจ
เต้
ครับ บ้านปงวัวเฮานี่ หลวงตามาอยู่นี่ตั้งแต่ที่แรกเลย
ตั้งบ้านตั้งวัด
ตั้งบ้านนี่
ตั้งบ้าน
แต่โดนมาไหนแล้วครับผม
2515
โอ้ คือบ้านโป่งวัวแห่งนี้ ตั้งมาตั้งแต่ 2515 โอ้มาอยู่ที่แรกเลย
แต่ก่อนหลวงตาพ่อท่านได้บวช
อ๋อ
เป็นฆราวาส
อ๋อ
อยู่กาฬสินธุ์
อ๋อเป็นคนกาฬสินธุ์อำเภออะไรครับ
อำเภอยางตลาด เลาะเขื่อนน้ำเปล่าเว้ยนะ
ยาง โอ้
บ้านหนองแสงอำเภอยางตลาด
อ๋อผมไปเรื่อย
จังหวัดกาฬสินธุ์
แถวอำเภออย่างหนอตำบล ผมไปเรื่อยอยู่เลยกาฬสินธุ์ผมไปเรื่อยอยู่ครับผม
เจ้ บัดนี้ก็ ออกจากกาฬสินธุ์กับ ยกขั้วย้ายขั้ว
อ๋อ
แต่กี้พอท่านบวชได้
ครับ
เทิงพ่อเทิงแม่มาอยู่หนองบัวลำพู
อ๋อ ครับ
ออกจากหนองบัวลำพูแล้วก็ เลยย้ายจากหนองบัวลำพูมาอยู่นี่
อ๋อ
มาตั้งบ้านตั้งวัด
อ๋อคล้ายๆคล้ายๆไทยคั่วแต่ก่อนเขา
ไทยขั้วแหละเขาเอิ้นไทยใต้
เขาเอิ้นไทยคั่วเนาะอ๋อ
ไทยเลยเขาเอิ้นแต่เฮานี่ไทยใต้
เออ
แต่อำเภอภูกระดึงเนี่ยเป็นจริงอำเภอได้3 เดือนบ่ทันมีนายอำเภอเด้
โอ้สมัยนั้นนะตั้งแต่กิ่งอำเภอ
ยังมีปลัดสมัครสิทธิรัตน์เป็นหัวหน้า
อ๋อครับผมอืม
จริง
อ๋อ
มาตั้งโลกลากมาตั้งบ้านตั้งเมือง
อยู่นี่นะโอ้ตั้งแต่พศ15นะครับเนาะ อืม
วัดนี่ก็ที่ดินส่วนตัวได้เนี่ย
เอ้า
ยกตั้งวัด50 ไร่
ยกให้วัดนี่เป็นที่ของไผครับ
เป็นที่ของหลวงตาเนี่ยล่ะ
เป็นที่ของหลวงตาอ๋อคล้ายๆว่าสมัยนั้นเขามาจับจอง
มาซื้อเอาบ่ได้บ่ซื้อเสียว
ซื้อเอา
มากมองใดน่ะ
อ๋อสมัยนั้นบ้านเมืองมันยังบ่เจริญเนาะ
เอา แต่กี้มันอำเภอภูกระดึงเป็นจริงอำเภอได้3 เดือน
อ๋อ
เขาก็มีที่ว่าการอำเภอ
ครับ อืม
หลวงตายกมา
ครับ
ตอนนี้หลวงตามานี่กำนันถาม
ครับ
มาแต่กี้หลวงตาว่าท่านบวชเนาะ
ครับ
มาอย่างละมาอยู่ท่านปีมาหาขี้ดิน
อ๋อ
ทางเมืองกสินมันแปลนแล้วมันหมดแล้ว กำนันก็เลยบอกว่ากำนันข่าวสุกบัว
<laughs> ครับ
ดีดี
อ๋อ
เพิ่นเลยบอกว่าคันสิไปเอาที่ดินนั่นอย่าไปเอาของคนเด้อมองใดมันบ่มีเจ้าของจะคอยเอา
อ๋อ
ตั้งแต่ก่อนคนไทยเลยเขาบ่เอาได้บนโน่นโน่นโคโคกจังเสียเขาเอาแต่บนมันเป็นหน้า
เนาะ เป็นแปลนเรียบๆอ่าถ้า
ไทยใต้เฮามานี่บ่ต้องการหน้าได้บัดหน้าอยู่กาฬสินธุ์งามโพด
อืม
แต่มันบ่หลาย
ครับ
มาเห็นโคกมักได้บัดนี่
ว้าว
โอ้เสียวได้บัดนี่
มักแล้วหมองนี่วะดิอ๋อครับผมอืม
มองว่ามีเจ้าของก็สั่นโอ้ย
อ๋อแสดงว่าสมัยก่อนนี่หลวงตามาอยู่ตั้งแต่พศ2515นี่แสดงว่าสัตว์ป่าพวกสร้างพวก
บ่เอิด
กระตงกระต่ายไก่ป่านี่
โน่นวัดเนี่ยป้าสร้างดงเสือแล้วเนี่ย
มองนี่นะอืม
โป่งงัวเนี่ยเสด็จมันโป่งงัวเนี่ยตั้งแต่ก่อนเนี่ยฟังทางทั้งนั้นมันเป็นหน้าวัด
อ๋อ
ฟังทางหน้าวัดทางนั้นถนนน่ะ
ครับ
มันเป็นโพงเป็นโพ้นเป็นผู้น้อย มันเป็นดินโป่ง
อ๋อ ดินโป่ง
บัดนี้พวกสร้างพวกเสือพวกงัวพวกควายลงมากินจนเป็นโป่ง
โอ้ดินโป่ง
ดินมันสม
อ๋อเขาเรียกว่าดินโป่ง
ดินโป่งดินโป่ง
อ๋อ
มันสมมันแซม
ว้าพวกสัตว์มันก็ต้องหาสารอาหารเข้าร่างกายมันเนาะของแซ่บมันเนาะ
ว้าย ต้นไม้ใหญ่ๆสูงๆรอบโป่งนั่น รอบบริเวณโป่งเขา เฮ็ดห่างเขาเอิ้นห่าง
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั่งโปกยิ่งโปกยิ่งฟัน
อ๋อ
รอบเลย
อื
บ่มีผู้ใดกล้าท่องเที่ยวดอกและบ่มีผู้ใดกล้าเอาซ้ำผีแก่
ม อ๋อ อืม โอ้
เขาเรียกว่าผีโป่ง
เจ้าที่เจ้าทางมองนั่นแห้ง อ๋อ
แต่ว่าหลวงตานี่ เป็นนักบวช
อ๋อ
ชีวิต บวชแต่เป็นเณรอายุ12 ปี
ตั้งแต่อายุ 12 ปี
บวชเป็นพระมาฮอดอายุ20บวชเป็นพระ23 ปีสิแล้วเชื่อมั่นในธรรมะ
อ๋อแสดงว่าตั้งแต่จบป .6
แต่ป.6
จบป .6 บวชเณรยาวมาเลย
แต่กี้บ่มีป .6 มีป.4
อ๋อป .4 โอ้จบป
แต่ป .4 ดีกว่าม.6 เดี๋ยวนี้
<laughs> อืมครับ ปัจจุบันนี้หลวงตาอายุปานใดแล้วครับผม
99
อ่าฮะ
เอากินข้าวเอา
โอ้ครับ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 บ่เป็นหยังครับผมบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับผม ขอบคุณครับ
99
99อืม โอ้หลวงตา มีเมตตาหาข้าวให้พี่ทิดกินด้วยครับ
เอากินข้าว
<laughs> ครับผมโอ
ต่อไปกิน้
ยบุญหลายสายเง่าครับผม ปะโทปะโทปะโทอืมครับผม อ๋อแล้ว อุ้ยมีครับครับผม
ข้าวกำ
ครับครับครับ โอ้หลวงตาอายุ99ปีแล้วนี่
19 เกิด2470
2470นะหลวงตาเกิดครับผมพรรษา
พรรษา30
30โอ้โหหายากเลย
บวช รุ่นแก่ได้นี่
อ๋อรุ่นบวชพระล่าสุด อ๋อตอนนมนะตอนนมเคยซิกไปทีนึงแล้วอ๋อ
ล่าสุด สิกไปทีนึงแล้วสิกไปทีนึงแล้ว
อืมแต่ว่าพอซิกออกไปแล้วมันก็รู้สึกว่ามันบ่คักเนาะเพศฆราวาส
สิกออกไปแล้วคือมันก็คักอยู่แต่เฮามันเสื่อมั่นในธรรมะของพระพุทธเจ้าหลาย
คำว่าเชื่อมั่นในธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย
คือ
หลวงตาเชื่อมั่นแบบไหนครับ
เชื่อมันเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง
จริง
ธรรมะพระพุทธเจ้าดีจริง
จริง
ปฏิบัติจริงเห็นจริงและได้จริง
อ๋อ อืม
มีผลจริง
ของหรือ
ที่หลวงตาอยู่มาได้99 ปีนี่ พอยึดมั่นในธรรมะของพระพุทธเจ้า
ครับ
คันบ่ยึดมั่นในธรรมะของพระพุทธเจ้าหลวงตาบ่เป็นคนจนได้หลวงตา
อืม
ส่วนบักขามวงขามหวานที่ดินที่ดอน
อืม
ลูกแสลูกสาวได้นี่ลูกสาวก็เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านนี่
อ๋อ บริอึดบริยาก
แต่ที่นี่เชื่อมั่นในธรรมะหลายบ้าน
อ๋อครับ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 
พอตั้งหลักตั้งฐานให้ลูกให้เต้ามีอันสิอยู่สิกินแล้ว
ครับ
อายุหลวงตาได้69 ปีได้ล่าลูกล่าเมียออกมาบวช
อ๋อ
ได้ 30 ปีนี่
บวชตอนเท่าไหร่ก็69
อายุ69
69โอ้โห ตอนนี้หลวงตาอายุ99แล้วครับต้องเข้าใจนะครับผม โอ
เข้าใจ้บ่
เนี่ยโอ้สุดยอดอย่างนี้ครับผมก็หนึ่งนะครับหลวงตาซุมื้อนี้หายากก็คือพระพรรษาหลายสองพระที่อายุหลายนี่ก็หายากนะครับ
พรรษาหลาย
คนส่วนใหญ่นี่ก็60 70นี่ก็ ใบไม้ร่วงแล้วครับผมซุมื้อนี่นะ
รุ่น หลวงตามันหลวงตาบัว
ครับ
หลวงปู่ชอบหลวงปู่นี่เขาเจ้ารุ่นพี่
อ๋อ
แต่หลวงตาเนี่ยรุ่นน้องเขาอยู่ แต่พวกหลวงปู่มันหลวงตามหาบัวพวกนี้ สมัยเป็นเณรหลวงพี่หลวงตานี่เอิ้นเขาเจ้าหลวงพี่
อ๋อ
ได้ปฏิบัติได้เดินสวนทางกันอยู่ในภาคปฏิบัติ
อ๋อครับผม
เพราะว่าเขาเจ้าเป็นพระแต่เฮาเป็นเณรอยู่
อ๋อสมัยนั้น
สมัยนั้น
อ๋อหลวงตานี่รุ่นเน้นหลวงปู่มันหลวงปู่หลุยหลวงปู่ชอบเป็นพระแล้วอ๋อ
เป็นพระ คันเขาพวกนี้คันเขาบ่ตายอายุเขาก็ในเล่า110 ปีหรือ 120แม่นบ่ล่ะ
โอ้โหครับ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 
แต่ปู่ก็ได้99แล้ว
อ๋อ
99มกราเนี่ย
หลวงปู่ซื้อเหรียญซื้อหยังครับ
ซื้อเหรียญบ่มี ซื้อใหญ่โลดซื้อโจม
ซื้อเดียว ฮะ
ซื้อบุญโจม
บุญโจมหลวงตาบุญโจมนะครับ
หลวงตาบุญโจม
ฉายา
อภิปัญโย
อภิปัญโยผู้มีปัญญามาก <laughs> แม่นบ่ครับ
<laughs> ปัญญายิ่ง
ปัญญายิ่งนะนั่นแหละ
อภิเนี่ยมันยิ่ง
อภินี่หลาย หลายก็คำว่าหลาย <laughs> หลายก็คำว่าหลายอ๋อ
อภิปัญโยนี่ปัญญายิ่ง
ซุมื้อนี้มีโรคมีภัยอันใดบ่ครับซุมื้อนี้สุขภาพเป็นอะไรครับหลวงตา
แล้วก็
สุขภาพเป็นอะไรซุมื้อนี้แข็งแรงดี
โอ้ย หลวงตากวดตาดกวดหยังน้ำเดินวัดเดินว่านี่หลวงตาบ่ได้ใส่ผ้าได้ล่ะ
สบายมาก อ๋อ
พระอยู่น้ำในสี่องค์
อ๋อแสดงว่าหลวงตายังสุขภาพแข็งแรงบิณฑบาตได้ครับได้ไปบินบ่ ออกไปบิณฑบาตบ่หลวงตา
หลวงตาบ่ได้ไปบิณฑบาต
อ๋อ
มีแต่พระน่ะเขาเจ้าบินมาสู่กิน
อ๋อพอหลวงตา
กับโยมลูกหลาน
อ๋อลูกหลานหลายอยู่
โอ้ยเต็มบ้าน
เหลนหลานเบิด
โอ้ย เลี้ยงมันมาแต่หัวทอกำปั้นนี่
<laughs> อ๋อนี่ซื้อของบ้านเอียงก่อน
ปันโปงงัว
บ้านโป่งวัวเพราะว่าสมัยก่อนงัวหลาย
งัวหลายมันลงมากินดินโป่ง
งัวปลา
งัวปลาคุ้ยปลาหมูปลา
อ๋อโอ้ แสดงว่าได้กินหมดทุกอย่างแล้ว
เว้ย
โอ้ย
เต่าแล่นนี่แล่นนี่ตัวใดมันแก่บ่เอา
<laughs> อ๋อเลือกเอาเลย
เอาแต่ตัวอ่อนๆตัวแก่มันหนังหยาบ
อ๋อเลือกเอาเลย
เลือกเอาเต่าขันมันบ่ไข่ก็บ่กิน
เลือกได้ อืมเลือกเอาเลยคือกันโอ้สมัยก่อนมันอุดมสมบูรณ์เนาะ
เลือกเอา มันบ่อืดนะหมูเนี่ย
เต็มมาเลย
โอ้ย
ดงเสือดงสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้ยปลาสร้างดงเสือชัดๆเลย
ซุมื้อนี้ลูกหลานได้เห็นแต่รูป
นะ
ได้เห็นแต่รูปมันสมมุ
เห็นแต่รูปแล้วคำว่าดังๆเนี่ยอย่าไปเสือหลวงตาเนี่ยก็สิบ่ดังตัวบ่เป็นคันอยากดังบ่ยากตัวดุดตัวเจ๊งๆแอนหูประคำใหญ่ๆแล้วทำตาดูเลขดูหมอวันเดือนปีเกิด
อืม โอ้ โอ้ <laughs> เออ
เขามาบอกเลขก็เขียนเลขเขียนเบอร์พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตได้ชี้นำพระพุทธเจ้าไม่ได้เสนอแนะ
ตอน นั้น อ๋อ อันนี้โอ้ดีใจได้มาเห็นหลวงตาป๊าดอายุ 99 ปี
บุญหลายได้ บุญหลายได้มาพ้อกัน
ครับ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 
แล้วก็หลวงตาก็บุญหลายได้เจ้ามาในทำนองนี่
เดี๋ยว
นี่แหละหลวงตาก็เหมือนกันเด้
<laughs> น่า
อายุ99 ปีเนี่ยเขานิมนต์ไปเทศ
ครับ
ที่ไหนเขาก็ชอบถามเขาถามอายุ
อ๋อ
หลวงตาอายุได้เท่าไหร่เขาถามใช่ไหม
ครับ
ก็ตอบว่าได้99เขาก็
ครับ
ตอบว่าหลวงตามีของดีไหมถามมาแบบนี้เลยเด้
ครับ
เราก็ตอบไปว่าถ้าไม่มีของดีอาตมาก็อยู่ไม่ได้ถึง99 ปีหรอก
ครับ
แต่อยู่ได้ถึง99 ปีเพราะมีของดีล่ะ
อืมของดี
หลวงตาปันแน่กัน ไม่ต้องปันหรอก
อ่า
อยู่น้ำเจ้าก็มีแต่เจ้าเฮ็ดเอาบ่ได้
อ่า อ๋อ อ๋อ
แม่นบ่ล่ะทุกคนมีของดีหมดเด้เจอหลวงตาโลด
ครับ ครับ
ของดีไม่หยังศีลห้า
อื
เอาได้บ่ล่ะ
ม นั่น
ปาหน้าที่หน้ากาเมมุสา
เฮ็ดได้บ่
เฮ็ดได้บ่
นั่นล่ะของดี
โอ้ยปืนก็ยิงบ่ออกมีดก็ฟันบ่เข้า
บ่ <laughs>
เป็นหยังเขาบ่ยิงบ่ออกฟันบ่เข้าเขาบ่เฮ็ด เขาบ่ยิงเขาบ่ฆ่า
อืม เพราะเราเป็นคนดี
อ๋อเราเป็นคนดีคนเรามีศีลธรรมเนาะ
อ๋อ
ใครจะไปทำลายคนมีศีลธรรม
แมน
ทำลายก็สู้ไม่ได้หรอก
ว้า <laughs> ครับผมอื
นั่นล่ะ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 
ม
นี่แหละรักความดี
โอ้ดีใจครับได้มาเจอหลวงตาวันนี้นะพี่ทิดมีปิติมากเลยครับผม
พระนี่น้อยองค์ได้เขาสิมีสิเบ้าให้ฟังมีหลักการ โดยมากที่หลวงตาพูดเนี่ยพูด ตัวเองได้ประสบมาแล้วเนี่ยสามอย่างหนึ่ง
ครับผม
หนึ่งบวชโดยศรัทธา
ครับ
สองบวชโดยจนใจ
อืม
สามบวชโดยจำใจ
นั่น
บวชโดยศรัทธานี่หายาก
ยากครับผม
หายากบวชโดยจนใจนี่คือบ่หน้าก็บ่มีให้ก็บ่มีไปเอาเมียก็เลี้ยงเขาบ่ใหญ่ขี้ข้านทำกินเขาไล่หนี
เบิร์ด <laughs> เบิดทางไปแล้ว
แล้วออกมาเอาผ้าเหลืองปกหัว
อ๋อ
อุ้มบาตรหากินกินแล้วนอนนอนแล้วสูบยา
อ๋อ
เวลาไปสวดมนต์ก็นั่งอาปากเสเวค่อยเถ่าแต่ซ่อง
บ่ได้หยัง
อันนี้พวกบวชโดยจำใจเด้
ครับ
พวกบวชโดยจนใจเป็นขี้โรค
อ๋อ
หัวบ่เศร้า
อ๋อ
บัดนี้ออดออดแอดแอดลูกเขาก็รำคาญ
อ๋อ
ผลสุดท้ายก็เลยออกมาบวช
ไปบวชซะอีพ่อ <laughs>
คันจะบวชโดยศรัทธาแล้วแท้
อ๋อ
ดีแต่มันหายากยากที่สุดเลยเด้
คือบวชมาต้อง ตั้งหน้าตั้งอยากพ้นทุกข์อยากศึกษาธรรมะพวกของพระพุทธเจ้า
คือจังซี่ บวชมาแล้วต้องสิ่งที่ศึกษาได้มีสามอย่าง
ครับ
หนึ่งปริยัติ สองปฏิบัติสามปฏิเวก
อืม ครับ อ๋อ
ทีแรกก็ต้องปริยัติ ศึกษาศีลสมาธิปัญญา
อ๋อเรียนรู้ก่อนว่ากิจของภิกษุมีอะไรต้องทำยังไงเนาะนะคือ
แน่บ่ล่ะ
ปริยัติเนาะครับผม
ปริยัติ
ปฏิบัติเนี่ยครับ
ปฏิบัติก็ นั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรม
เมื่อศึกษาตำรับตำราแล้วก็กระทำตามนะทำตามปริยัตินั้นอ๋อปฏิเวทเนี่ยครับผม
รู้แล้ว ก็ทำตาม นี่ ปฏิเวกก็หาสถานที่มันสงบ
เหมาะแก่ตน
อยู่แบบสงบอยู่อย่างสมถะ
เหมาะแก่จริตนิสัยของตน
สมณะสารูป
อ๋อต้องพอใจ
พอใจในสิ่งที่มีอยู่
อย่างเงี้ย
บ่โลภบ่โกรธบ่หลงต้องเอาชนะให้ได้
ครับผม ครับผมมีพระน้ำปลาน้ำเขาที่เพิ่นอยู่ลำบากที่เพิ่นปฏิบัติอีหลีก็มีหลายอยู่เลยครับผม แต่ก็อย่างว่าอ่านหนังสือเล่มเดียวกันก็คิดบ่คือกันพระก็ได้คนก็ได้เบิ่งหนังเรื่องเดียวกันก็ยังเข้าใจบ่คือกันนะครับผมคนเฮาเนาะ
คันสั้นพระพุทธเจ้าก็บ่เทียบบุคคลสี่เหล่า
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
พวกหนึ่งอยู่ในขี้ตม
แม่นครับ
พวกหนึ่งพ้นตมมาแล้ว
ครับ
พวกหนึ่งอยู่กลางน้ำพวกหนึ่งพ้นบานแล้วพุทโธตื่นแล้วเบิกบานแล้ว
อื ม ผู้รู้
ผู้รู้ผู้ตื่น
ผู้เข้าใจ ผู้เข้าใจสัจธรรมของโลกใบนี้แล้ว
นั่นละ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 
ผู้มองเห็นโลกใบนี้ชัดเจนแล้ว
คันสิเฮาคิดแบบตีลวดเลยบ่ได้เป็นบ้าโลดต้องแยก
ครับผม
แยะออก
ครับ
แยกแยะออกคนมันมีหลายระดับ
แมน
แต่ก็คนคือกันนี่แหละ ระดับพัทธปรมะพวกที่อยู่ในตมน่ะมืดมาก
<laughs> โอ้ครับผม จริง
พวกพ้นตมขึ้นมานี่ก็ยังบ่ปลอดภัยยังเป็นอาหารของเต่าของป่าอยู่
บ่นี่จักสิรอดหรือบ่รอด
บ่แน่ ขึ้นมากลางน้ำก็ยังเป็นอาหารของเต่าของป่าอยู่
อื
บัดพวกบานแล้วนี่ละสำคัญซุ่มเนี่ย
ม อ๋อได้รับแสงแดดได้เห็นแสงสว่างแล้ว
ได้รับแสงแดดแสงอาทิตย์แสงถ้ำสว่างแล้วตื่นแล้วเบิกบานแล้วรู้แล้ว
อ๋อ อื ม
อนิจจลักษณะอนัตตลักษณะ
อ๋อ
จบแล้ว
ครับอ๋อ
คนนั้นมันบ่มีอย่างดอก
ครับ
อันที่ศึกษามากว้างๆนั่น ศึกษาเพื่อจะเรียนรู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งศึกษาเพื่อได้นำธรรมะไปเผยแพร่ คันเรียนหน่อยมันบ่หลายบ่ได้ บ่หลายได้อยู่แต่มันบ่มีหลักการ
ครับ
แม่นบ่แต่บ่อึดคนเว้าน่ะแต่หลักการมันบ่มี
แม่นแม่น
ผลสุดท้ายก็เลยสอนคนบ่ได้ <laughs> บุญมีสองอย่างสรุปแล้ว
อืม
ปูสรุปได้เลยบุญมีสองอย่าง
ครับ
หนึ่งบุญเกิด
อืม
สองบุญสอน
ครับ
คันบุญเกิดบ่มีสอนลงไป เจ้าสิศึกษามหาประโยค8ประโยค9ก็ตาม
อ๋อ ว่าจังไดเขาก็บ่เข้าใจนำเฮา
บ่เข้าใจเลย
บ่อยากฟังพร้อมซะแล้ว
<laughs> เอาคันสั้นเขาเห็นบ่ดักเขาเลยสิกอยู่นั่น
<laughs> อ๋อแม่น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 ครับผมแม่น
แม่นบ่ท่าน
แม่นครับ
คันบุญเกิดมันมีน่ะมันเกิดขึ้นมาพร้อมเลย
อ๋อ
บ่ต้องได้ศึกษามาก
ครับ
ศึกษาหน่อยๆ
ครับ
พวกหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝันหลวงตามหาบัวบ่ได้ศึกษาหลายเด้
อืม
ก็พอรู้นักธรรมเอกก็รู้ข้อวัดปฏิบัติเน้นทั้งสมถะวิปัสสนา
ครับอืม
มันก็เป็นอัตตาปฏิสัมภิทาแตกฉานในอัต
ครับ
ก็พ้นสามารถสอนตนเองได้
อืม
แล้วก่อนอื่นคนสิสอนคนต้องสอนเจ้าของได้สักวันนี้
ก็บ่ได้
ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนอื่นสิสอนผู้อื่นต้องสอนตัวเองก่อน
ครับ
พระพุทธเจ้าเพิ่นปฏิบัติได้แล้วเด้
ครับ
แม่นบ่ละละราชสมบัติออกไป
โอ้โห
พระเจ้าสุโธทนะแต่งให้หมดเป็นหยังยังแต่งให้ย่านลูกออกบวชเพราะมีลูกชายผู้เดียว
อืม อ๋อลูกชายเดี่ยว
คันบวชแล้วสิบ่มีผู้ใดครองราชสมบัติ ลูกจะได้หยังให้หมดปราสาทสามฤดูเลยว่าบุญเกิดเพิ่นมี
อืม อ๋อ ครับ
บุญเกิดเจ้าฟ้าชายศรีตถากุมารมี
ครับ
เฮ็ดจังได๋ให้ข่อยก็บ่เอา
อ
เพราะบารืมีที่ปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์เป็นพระพุทธเจ้านี่หลายรอดหลายพันชาติมาแล้วเด้ว่าลาถึงโอกาสแล้วบ่ว่าแต่สมบัติพระเจ้าสุโธทนะแล้ว
ม ทุกสิ่งทุกอย่าง ครับ
ข่อยบ่ได้อ่อนซ้อนแล้วแม่นบ่
ครับครับ
หนทางที่จะออกไปนั่นไปเพื่อว่าหยังกับเพื่อว่าบ่จะเกิดบ่จะแก่บ่จะเจ็บบ่จะตายเท่านั้น แนวพระพุทธเจ้าเพิ่นออกบวชบ่แม่นเฮ็ดจังไดจังสิบ่แก่เฮ็ดจังไดจังสิบ่ตาย
ขอ ขออ่า อื ม
บ่จะเกิดจากแก่เจ็บตายคันมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายนี่สวรรค์แต่ชั้นจาตุมจนถึงพรหมาปริสสาเป็นนั่นยังบ่ได้ถึงพระนิพพานเลยยังบ่พ้นความตายื
อืม อ มยังไม่พ้น
พ้นจะต้องจะหาทางให้พ้นจากความตาย
เพราะว่าขึ้นไปถึงชั้นพรหมก็ต้องย้อนกลับมาเกิดอีก อ๋อครับผม
เช่นนี้
ครับอืม
บารมีเพิ่นปัดสามทิศทัศน์น่ะเต็มหมดแล้วเด้
ครับ
พระเจ้าสุโธทนาพ่อเสียหยังก็จนบ่อ่อนซ่อน
อืม
หาผู้สาวงามๆไม่บ่อึดลาดสว่างบ่เอาเพราะบารมีมันเต็มแล้วมันถึงเวลาแล้ว
<laughs> ครับ ครับอืม
คนเฮานี่ถึงเวลาแล้วมันไปเองเด้
อืมครับ
ความรวยหรือความบ่รวยก็ตามคันถึงเวลาเฮาสิรวยเลยบ่มีผู้ใดมาห้ามเฮาได้ดอก
ครับ
มันรวยของมันเอง
อ๋อ
แม่นบ่กัน
ครับ ถึงยามสิทุกข์ก็บ่มีไผช่วยเจ้าได้ดอก
โอ้ย
คนมันสิทุกข์
หลานชายอยู่ทบเนี่ยอยู่ทบพี่กายเนี่ย
<laughs> ครับ
ซื้อมันซื้อบักดาวทบเนี่ย
ครับ ครับ
ถือรางวัลที่หนึ่ง30 ล้าน
โอ้
แต่กี้ก็พอนั่นสั่งไผก็สั่งมันสั่งบักดาวอ่ะ
ครับ
มันจน
อ๋อ
พอแบ่งหน้าให้ก็ขายแบ่งคุ้ยให้ก็ขายแบ่งหยังให้ขายหมด
อืม
จน
จน
ไผก็ดูถูกเหยียดหยาม บัดนี้มันก็ถือรางวัลที่หนึ่ง30 ล้านบัด
โอ้โห
รวยขึ้นมาเลยพี่น้องบ่อึดบัดนี้เรา
มีแต่คนฮักคนแพงคนหอมมานี่มาดิ
บ่อึด บัดนี้บักดาวใช้เงิน30 ล้านอยู่3 ปีหมดเลย
เอา
หมด
ครับ
เดี๋ยวนี้จนคือเขา
เอาถือเขาสั่งคือเก่า
จนคือเขา
<laughs> เขาก็เว้าดูถูกคือเก่าอีก
เขาก็ไปยืมเงินเขาเด้
อ๋อ
มันหมดแล้วได้เงิน 30 ล้านมัน
อ๋อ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 
หมดแล้วก็ต้องไปยืมเงินพี่น้องละสมัยมันถือรางวัลที่หนึ่งพี่น้องไปหามันจ่าย
อ๋อ
คนละหมื่นคนละ20,000คนละพันคนละ2,000แล้วแต่มันสิให้
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
บัดนี้มันหมดแล้วมันก็
ไปขอขึ้นแล้ว <laughs> อ๋อ
ขอเกิน เบิดดอก จนว่าบ่จากโทรบอกกับมันบักดาวหลานชายคักๆนี่เด้อเดี๋ยวนั้น
อื ม นั่นแหละเนาะบัตรสิได้ก็บัตรสิเบิด
บัดสิได้ก็บัดสิหมด
เนาะมันดิ่ง
ทีนี้สาเหตุก็มันสิหมดบัดนี้ ก็บ่ได้เห็นกับตาดอกแต่เชื่อความผู้อื่น
ครับ
ผู้อื่นก็ซุ่มพี่ซุ่มน้องเขาล่ะเมียมันบ่ประกอบ
อ๋อ
เมียมันลืมทุกข์
อ๋อ
บัดนี้พอมีเงินมากก็เจ้าสู้ซื้อทองเส้นไหนก็เข้าพวกไพ่พวกไฮโลพวก
อ๋อ
ไปซะแล้วผู้เมียน่ะ
อ๋อ
ผู้บักดาวนี่มันก็ซื้อสัตว์สุจริตพวดแล้วหลานเจ้าของอ่ะ
อ๋อครับ
ได้เงินมามันก็ขุดสาปลูกบักพร้าวบักหยังเฮ็ดสวนน่ะ
อ๋อยังมีอยู่
ผู้เมียมันนั่งรถเก๋ง
มีแต่เล่นได้กิน
โอ้ย
อ๋อ
ทุกข์ย้อนเมีย เมียบ่ประกอบ
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับครับ
นี่ มันมีส่วน
มีครับมีส่วนมีส่วนอื
ที่จังไดก็ตาม
ม
คนเฮาเนี่ยผัวกับเมียเนี่ย
อืม
คันว่าถือกลมเกลียวสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วไปยาก
อืม
แม้นสิมีก็บ่มีความสุข
ครับ ครับ
เพราะว่าความกลมเกลียวระหว่างครอบครัวมันบ่มีมันไร้คุณธรรม
อืม
แม่นบ่ท่าน
ครับ
หลวงตาเคยบอกกับลูกกับหลานฟังหลวงตามาอยู่ภูกระดึงเนี่ย ลูกสองคนกับเมียผู้หนึ่งเป็นสามคนพอดี
ครับ
ลงรถภูกระดึงแล้วนี่ ตอนนั้นภูกระดึงเขาก็เป็นจริงอำเภอเนาะมีลานแสงหินกับไส้เสกแดง
ครับ
มีเงินติดตัวมา80 บาท
อ๋อ
ลูกสองคนบ่มีหยังสาดบอนนอนหมอนหมุนหัวบ่มี
ครับ
หลวงตามา
อืม
แต่บัดนี้ผู้ยึดหลักของพระพุทธเจ้าได้บัด
อื
เราเคยบวชมาแล้วเด้เรียนมาแล้วเด้นักตั้นตีทำโทษทำเอก
ม ครับ อ๋อ
วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร
อ๋อครับผม
ขันติความอดทนมัน
ครับ
จังว่าเสียวที่ดินอดทนละวัน
อ๋อ
ดึกบุกร่างทางพง
ได้มักจกแล้วก็ลุยแล้ว
ว้าย
อะไรเนี่ย <laughs> ปลูกบักข้องบักขามเราแต่ก่อนนะครับเนาะ
ฮะ
ปลูกบักขามปลูกมันปลูกอ้อยบ่
เออ
อ๋อเอาทุกอย่างคือกัน
เออ
อ๋อ
บัดนี้ก็พ่อ สร้างบ้านเป็นหลังเราได้ลูกก็ใหญ่ขึ้นมาแล้ววันนั้น สวนบักขมหวานบักอย่างแนวราคาดีก็ปลูกให้เขาเนี่ย21 ไร่สวนบักขามหวานลูกข้องอยู่เดี๋ยวนี้
อื มครับ
เขาขายแต่บักขามหวานกินปีละ300,000 400,000เขาก็สบาย
โอ้โห ครับ
บัดนี้พ่อเขาสบายเมียก็สบายลูกก็สบาย
อ๋อ
บัดนี้ขอลาบวชเด้อบัด บัดนี้สิบวชแล้วเด้
สั่งรักสั่งฐานให้แล้วเนาะเฮาสั่งรักสั่งฐานให้แล้ว
อายุได้ 69 ปีแล้ว คอยเฮ็ดให้หมู่เจ้าได้ส่ำนี้ละ
สุเจ้าบ่ทุกข์ดอกบาดนี้ว่าติ
คันอยากทุกข์ก็นอนอยู่ซื่อๆคันถึงมีก็เฮ็ดเอา
<laughs> เออ
แล้วก็จะมาถาม
อืม
งัวตัวนั้นควายตัวนี้ให้ผืนนั้นหน้าผืนนี้เฮ็ดจังไดยังอย่าถาม
อ๋อ
ห้ามบ่ให้คุยกันเลย
อ๋อ
ถือว่าเป็นคนอื่นแล้ว
อืม
เป็นศิษย์พระพุทธเจ้าโดยแท้แล้ว
แม่นครับเพราะว่าเขามาบวชแล้วก็ภิกษุผู้ออกบวชเนี่ยคือไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว เนาะ
บวชก็แปลว่าละว่าไว้เว้นเนาะ
ขาดเข้ามาอยู่อีกโลกหนึ่งมิติหนึ่งแล้วนะครับผมเกิดเป็นลูกชายพระพุทธเจ้าแล้วอ๋อ ครับผม อ๋อเอาวันนี้ครับผมพี่ทิดก็พามาพูดคุยกับหลวงตาบุญโจมนะครับผมอายุ
อภิปัญโย
อภิปัญโยนะครับผมนะโอ้วันนี้ก็เป็นนับว่าเป็นสิริมงคลมากนะครับผมนะเอาวันนี้พี่ทิดก็ต้องกราบลาหลวงตาก่อนเนาะหลวงตาเนาะเอาครับผมต้องกราบลาหลวงตาก่อนเพราะว่าเขาโทษน้ำผมเหรอเดินนี่นะครับผม
เจริญพรเจริญพร เจริญพรเจริญพร
ครับผม ครับ
อายุวัณโณสุขังพลัง
ครับ
มีความสุขมีความเจริญในรุ่งเรื่องในหน้าที่การงาน คนเฮากันซื่อสัตย์สุจริตก็บ่เป็นหยัง ถึงสิยากสิจนก็ขอให้มีสัจจะอยู่ในตัวเอง
ครับผมสาธุ ครับ
ก็พอแล้ว
ครับสาธุเดี๋ยวมื้ออื่นผมเดี๋ยวหลวงตาสันเข่าเวลานี่เนาะสันน่ะเวลาประมาณเท่าไหร่ปกติ
3 โมง
อ๋อ3 โมง 9 นาฬิกา อ๋อเพื่อผมมาทำบุญนำ มื้ออื่นเดี๋ยวเอามื้ออื่นมาผมจังว่าไหมมื้อนี้คือสิบ่ย้อนมาดอกเดี๋ยวผมสิไปพักผ่อนนะเพราะว่าผมเดินทางไกลตลอดหลวงตาผมลาละครับแมน
คบคนพาลพาลพาไปหาผิด
แมน
คบบัณฑิตชิดแล้วจนได้ผล คบคนชั่วจะพาตัวยากจน
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ได้ธรรมะจากได้ข้อคิดกันจากหลวงตาหลายมื้อนี้กันโอ้ถือว่าเป็นบุญหลวงตาเดี๋ยวมื้อเช้าผมสิมาใหม่ครับหลวงตาครับหลวงตาเนาะ
เทวดาจะว่าละนั่งเนาะ บัณฑิตาเนี่ยจะเสวนาเนาะ
<laughs> ครับผมครับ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 
เอาไปละไป
ครับผม นิมนต์ครับ วันนี้พี่ทิดมาอยู่ที่วัดวังไผ่นะครับผม ก็ยากนะที่จะเห็นวัยรุ่นหรือว่าเด็กหนุ่มๆที่จะมาทำบุญอย่างเงี้ยก็หายากนะครับยากนะยากนะ อันนี้มันพระคุณเจ้าครับน้องๆจุดธูปจุดเทียนครับ กราบ3 ครั้งก่อนครับกราบ อ่ะ ว่าตามหรือว่าพร้อมพี่ทิดนะครับอาระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สังฆังนามา มินะโมตัสสะภะคะวะโตอัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตากานัง กาละกะตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
อ่ะเข้าถวายเลยครับผมนะ
ถวายลูกก็ได้
ครับผม เตรียมกรวดน้ำครับ เตรียมกรวดน้ำครับน้องๆ
ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง
จาตาโร ธรรมาวันทันติอาราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธังตุมเหติปุญญังปสุตังอนาภคันติ